คนเรามักชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน แต่กลับไม่ก้าวหน้า เหมือนวิ่งทั้งวันเหนื่อยแทบขาดใจ แต่พอหันกลับมาดูกลับไม่รู้ว่ากำลังไปในทิศทางไหน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมะลิ เธอเป็นคนขยันตั้งใจทำงาน และมีฝันอยากเปิดร้านขนมไทยของตัวเอง แต่ชีวิตประจำวันของเธอเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนรอบตัว เธอต้องพาลูกไปโรงเรียน จัดการงานบ้าน ตอบข้อความลูกค้าออนไลน์ บางวันเพื่อนก็ชวนไปนั่งคาเฟ่ หรือโซเชียลมีเดียก็เด้งเตือนทุกนาที เธอพยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน หวังว่าจะทำได้ครบทุกความต้องการ แต่ไม่ว่าเธอจะทำมากแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุด ร้านขนมของเธอกลับไม่เติบโต ขนมหลายชิ้นทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ลูกค้าบางคนไม่พอใจ และเธอเองก็เหนื่อยล้าใจ วันหนึ่งมะลิไปบ้านต่างจังหวัดเพื่อเยี่ยมยาย เห็นยายกำลังทำขนมต้มใส่กะทิขายที่ตลาดนัด ยายไม่ได้ทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่เลือกทำทีละขั้นตอนตั้งแต่การนวดแป้ง ตวงน้ำตาล ใส่กะทิ ห่อขนมอย่างตั้งใจ ทุกขั้นตอนทำด้วยความเอาใจใส่ ลูกค้าต่อคิวซื้อยาว ขนมทุกชิ้นสวยงามรสชาติอร่อย มะลิเห็นภาพนั้นจึงเข้าใจทันที ชีวิตของเธอก็เหมือนขนมหลายชิ้นที่ยังไม่ได้โฟกัสเต็มที่ สิ่งรบกวนรอบตัวดึงเธอไปหมด ทำให้สิ่งสำคัญไม่เติบโต เธอเริ่มถามตัวเอง ฉันต้องการอะไรจริงๆกับชีวิตนี้ อะไรคือสิ่งที่ควรทุ่มเทเต็มที่ เธอค่อยๆเริ่มตัดสิ่งรบกวนออก ปิดมือถือในช่วงเวลาทำขนม เลื่อนงานบ้านไปก่อน และตั้งใจทุ่มเทเวลาให้กับขนมไทยของเธอทีละขั้นตอน แม้จะเหนื่อยบ้างแต่ทุกขั้นตอนทำด้วยสมาธิเต็มร้อย เธอเริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดขึ้น ลูกค้าชื่นชอบขนมของเธอมากขึ้น ร้านของเธอเริ่มมีชื่อเสียง และมะลิเองก็รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ทำ ความตั้งใจที่โฟกัสชัดทำให้ทุกความพยายามของเธอไม่สูญเปล่า นิทานเรื่องนี้ไม่ได้บอกให้คุณทำเพียงสิ่งเดียวตลอดชีวิต แต่เตือนให้รู้ว่า ถ้าคุณพยายามทำหลายอย่างพร้อมกัน ความตั้งใจของคุณก็จะกระจายและผลลัพธ์ก็จะไม่ชัดเจน แต่ถ้าคุณโฟกัสสิ่งเดียวแล้วทำให้เต็มที่ สิ่งนั้นจะเติบโตอย่างชัดเจน
ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเรามาเติบโตไปพร้อมๆกัน